สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เพราะว่าผมจะมาพาทะลุทะลวงเกี่ยวกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด เรามาดูว่าบริษัทนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน ที่ทำศึกใหญ่ในอีกปีหรือ 2 ปีข้างหน้า ที่จะเปิดตลาด AAC ไปภายภาคหน้า ขณะนี้ผมนั่งอยู่กับดร.สมชายหัชลีลหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด และเลขาธิการสมาคมพัฒนาการขายตรงไทย สวัสดีครับ ดร.สมชายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนจะเข้าประเด็นร้อนเกี่ยวเรื่อง Joy and Coin เรามาพูดถึงความพร้อมในการเตรียมตัวของแต่ละคนแต่ละค่ายก่อนว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ
คือต้อง บอกกันให้เห็นภาพนะครับว่า
ครับ
วันนี้เนี่ย ผมกล้าพูดแล้วก็พูดอยู่เสมอนะครับว่าการทำธุรกิจหรือถ้าบอกว่าจะออกศึกทำศึกออกรบเนี่ย มันไม่ใช่ว่าแค่คิดว่าจะออกไปสู้มันต้องวางแผน
ครับ
เจ้าตำรับกลยุทธ์ คนแรกของโลกนะครับ
ครับ
ซุนวูพูดไว้ว่า รู้เขารู้เรา รบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้ง
ฮะ
นะครับจนกระทั่งวันนี้คนที่ใช้กลยุทธ์นี้ไปขยายต่อจนกระทั่งมีตำรับตำราอย่างฮาร์วาร์ดเนี่ย
อืม
ก็คิดกันจนกระทั่งมีกลยุทธ์เยอะแยะ แต่วันนี้เราจะเห็นว่าโลกใบนี้ก็แข่งกันที่กลยุทธ์
ครับ
แต่คำว่ากลยุทธ์เนี่ยหลายคนก็อาจจะนึกถึงว่าเอ๊ะแล้วมันต้องไปวางแผนยังไงล่ะ จริงๆแล้วกลยุทธ์ก็มาจากความได้เปรียบเสียเปรียบดูความได้เปรียบของเราดูความแข็งแกร่งของเราดูจุดอ่อนที่เราคิดว่าอย่าเอาไปแข่งเราก็เอาตรงนั้นหลบไปซะ
อ่า
แล้วก็ดูว่าโอกาสเราอยู่ตรงไหนเราจะแข่งตรงไหนเราก็ไปตรงนั้น
อืม
คืออย่าไปที่ที่มันไม่มีทรัพย์ว่างั้นเถอะ
ครับ
ก็คือพยายามหาว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์อยู่ตรงไหนก็หาตรงนั้นและอะไรที่แข่งได้ก็เอาตรงนั้นไปแข่งอะไรที่แข่งไม่ได้ก็อย่าไปแข่ง
อืม
นี่หลักคิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมากำหนดกลยุทธ์ตัวเองว่าเราจะสู้อย่างไรเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโลกใบนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
วันนี้แม้แต่บางประเทศเนี่ยไม่ได้วางแผนเนี่ยก็สู้ไม่ได้
อืม
บางประเทศเนี่ยนะวางแผนผิดวางกลยุทธ์ไม่ดี นะครับงบการเงินไม่ดี ขยายธุรกิจไม่ได้ทำให้ GDP ไม่โต เวลามีปัญหาเรื่องคือต้องบอกว่าประเทศเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับบริษัท
ครับ
คือถ้าจำลองให้เห็นว่า
อ่า
ครัวเรือนใหญ่ขึ้นมาก็เป็นบริษัท
ครับ
บริษัทก็มาเป็นประเทศ เห็นไหมแล้วก็มาเป็นทวีปเป็นอะไรก็เป็นอย่าง
อ่า
EU เนี่ย
ครับ
อย่าง EU ตอนนี้เนี่ย
ที่รวมกลุ่มกันนะ
มี เรียมกลุ่มกันเนี่ยมีคนหนึ่งคนหนึ่งคนใดเนี่ยมีปัญหาเนี่ย
อ่า ครับ
ก็กระทบเหมือนกัน
มันก็โยงกันไป
โยงกัน แล้วทำไมคนนั้นมีปัญหาก็เจาะลึกไปอีกว่าบางประเทศหรือหลาย
อ่า
ๆ ประเทศเนี่ยไม่ได้วางแผนเชิงกลยุทธ์หรือวางผิด หรือมองผิดมองไม่ขาด
อืม
ทำไปเจอปัญหา เช่น เศรษฐกิจไม่โตทำไมถึงไม่โตล่ะ
ครับ
แผนกระตุ้นเศรษฐกิจไม่มีการบริหารการจัดการนโยบายไม่ดีก็คือกลยุทธ์ทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันมีปัญหาอย่างนี้เนี่ยมันก็มีโยงใยกลับมาว่า ถ้าอย่างนั้นเราต้องมองกลับมาว่าถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์สำคัญอย่างไร
ครับ
ก็ต้องวิเคราะห์ครับ และเมื่อวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็ต้องวางกลยุทธ์
อืม
ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ครับ
เพื่อให้มันเกิดตาม กลยุทธ์ที่เรากำหนดไว้
ครับถ้าอย่างนั้นบริษัท Joy and Coin นี่ คำว่ากลยุทธ์เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรและมีความพร้อมแค่ไหนในปัจจุบันนี้
ก็ต้องบอกว่าเราเลือกที่จะเป็นนะครับ
ครับ
ไม่ใช่นึกอยากจะเป็นเราก็เป็น
ก็คือเราวาง position ของตัวเองไว้เลย
วาง position เลยว่าเราจะแข่งอย่างไรแล้วเราก็จะไปสู่ตรงไหน
อ่า
ฉะนั้นการกำหนดยุทธศาสตร์ของเราในการกำหนดการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องมองศึกษาว่าคู่แข่งในท้องตลาดเป็นอย่างไร
อืม
แล้วเรามีอะไรที่เหนือกว่าเขา อย่างเช่นจอยคอยเนี่ยถ้าบอกว่า
หมายความว่าเราจะกำหนดบทบาทตัวเองยังไงหมายถึงมองรอบข้างก่อน
คือมองก่อนวิเคราะห์อุตสาหกรรมก่อน
ภาพรวม
คู่แข่งก่อน
แล้วอยู่ตรงไหนคราวนี้
แล้วเราคิดว่าในกลุ่มที่เราอยู่เนี่ยเราจะชนะเขาได้อย่างไร
เออ
เราจะแตกต่างอย่างไร
เออ
เราจะเหนือเขาไหมจะได้เปรียบเรื่องต้นทุนไหม
ครับ อืม
มีความทันสมัยกว่า รวดเร็วกว่า แล้วก็มีความได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ที่สามารถเอาไปใช้แข่งขันเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ย เพราะหลักการทำธุรกิจเนี่ยทุกวันนี้การที่ลูกค้าตัดสินใจ
ครับ อืม
การที่ลูกค้าจะเลือกเนี่ยเขามองอยู่2เรื่อง
ครับ
1เลือกเพราะว่าเขาไม่มีสิ่งเหล่านั้นเขาก็เอาไปเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดอยู่
อ่า
2เลือกเพราะมันดีกว่าก็คือเปรียบเทียบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลือกเนี่ยการที่ทำให้เราเป็นผู้ถูกเลือกเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์แล้วนะครับว่าเราเหนือกว่าอย่างไร เรามีสิ่งที่คนอื่นไม่มีอะไร
ครับ
เอาทั้งสองสิ่งเนี่ยมารวมกัน
เอาเป็นว่าจอยคอยมีอะไรบ้างตอนนี้เขาว่าเขาเรียกว่าแบไตกันเลยดีกว่า
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้จอยคอยเนี่ยกำหนดตัวเองชัดเจนว่ามองไปข้างหน้าเราจะเป็นห้างขายตรงสะดวกซื้อ
อืม ครับ
อย่างกำหนดกลยุทธ์ครั้งแรกเนี่ยเราบอกว่าเราจะเป็นห้างเราจะเป็นขายตรงสะดวกซื้อแล้วค่อยพัฒนามาเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นก็เป็นห้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรากำหนดว่าห้างปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องค่อยมีอะไรบ้างห้างนี่ก็ต้องมีสินค้าหลากหลายละ
ครับ
ต้องมีระบบออนไลน์ละมีระบบ POS ละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องกำหนดตัวเองเนี่ยไม่ต่างอะไรกับขายตรงที่ไปคาบเกี่ยวเหมือนกับ Modern Trade
อืม
เพราะฉะนั้นการกำหนดตัวเองเป็นขายตรงสะดวกซื้อหรือขายตรง Modern Trade เนี่ย มันก็เป็นยุทธวิธีอันหนึ่งเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งที่เราบอกว่าเราสร้างความแตกต่างที่คนอื่นไม่เหมือนเรา
ครับ
ใครเขาจะคิดยังไงเรื่องของเขาแต่เราเลือกที่จะเป็นอย่างนี้
อืม
และเราบอกว่ามันตอบโจทย์เพราะว่าคนอื่น เขาต้องการคือลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการ
ครับ
และถ้าเราสามารถค้นหาว่าเขาต้องการแล้วเรามีไหมเราก็เลยกำหนดว่าเราเป็นห้างขายตรงสะดวกซื้องั้นวันนี้จอยคอยผ่านมา11ปีนะครับ
ฮะ
เราก็ค่อยๆจากการที่เราเริ่มต้นจากการที่เรามีสินค้าที่เป็นสินค้าหลักของเราที่เป็น core product ซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตของเราเองอย่างสินค้าตัวนี้นะครับ
อืม
เป็นยงเหิงเนี่ยนะครับ
ยงเหิงอ่า
ซึ่งเป็นสินค้าหลักที่เราผลิตด้วยโรงงานของเราเอง
ครับ
มี GMP อาเซียน GMP นะครับแล้วก็ มีความได้เปรียบเรื่องต้นทุนเนื่องจากว่าเราผลิตเอง
ผลิตเอง
แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของเราเองหลังจากนั้นเราก็พัฒนาตัวเองว่าถ้าอย่างนั้นเราจะเติมเต็มความหลากหลายไงแล้วก็หาสินค้าเข้ามานั้นตลอดเวลา10
ครับ
ปีมาเนี่ยต้องบอกว่า5 ปีหลังมาเนี่ยหาสินค้าจนกระทั่งมีนับหมื่นรายการ
ครับ
พัฒนาเพื่อให้มีมาตรฐาน
ก็คือปัจจุบันนี้จอยคอยเนี่ยมี โรงงานของตัวเอง
ครับ
มีอาคารสำนักงานเป็นของตัวเอง
ครับ
มีเจ้าของเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกอย่างผู้นำเนี่ยเป็นไงมีความพร้อมแค่ไหน
ครับ ความพร้อม ระยะเวลา10 กว่าปีมาเนี่ย11 ปีมาเนี่ยเราเองก็มีระบบในการจัดสอนจัดอบรม
ครับ
สอนกันทุกเดือน สอนเป็นเวลาต้องบอกว่าคนที่อยู่ในจอยคอยระดับผู้นำเนี่ยนะครับอย่างดูภาพนี้นะครับ
อ่า ครับ
ท่านจะเห็นว่า คนที่เป็นกลุ่มผู้นำเนี่ยนะครับ ที่มาอยู่ในจอยคอยจนกระทั่งเป็นระดับ
นี่บางส่วน
อันนี้บางส่วนนี่เฉพาะ head ระดับ President เท่านั้น
ครับ ครับ
ระดับสูงเท่านั้นนะครับ
อืม
ที่เห็นเนี่ยนะครับคือระดับ top เลย top ก็คือมีรายได้หลักล้านขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอกลุ่มนี้เนี่ยสำเร็จเนี่ยนะครับเราก็มีกลุ่มอื่นๆนั้นจะเห็นว่าในภาพเนี่ยจะมีกลุ่มอื่นๆนะครับที่มีอีกเป็นพันคนนะครับที่มีความสำเร็จตรงนี้นะครับ
ครับต่อเดือน ครับ
เพราะฉะนั้นความสำเร็จเนี่ยเราก็สามารถกำหนด ภาพชัดเจนได้ว่าวันนี้มีคนที่สำเร็จแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจสอนให้เขามีความเข้าใจเรื่องของธุรกิจ อย่างรูปด้านหลังของผมตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นห้องประชุมแต่ละที่ที่เรามีนะครับการจัดประชุมที่ผ่านมาอันนี้ก็สาขาหนึ่งของเรานะครับสาขาที่เดอะมอลล์งามวงวานนะแต่บางที่เราก็มีสาขาที่ ไปเป็น standalone ใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ในหัวเมืองหรืออยู่ในจังหวัดใหญ่ๆนะครับ
ครับ อ่า
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้ทำแค่นี้นะครับเราก็มีกลยุทธ์อีก
ครับ
แล้วก็มองว่าวันนี้กลยุทธ์ของจอยคอยเนี่ยนอกจากสินค้าหลากหลายแล้ว ราคาเราต้องแข่งขันได้
มีเป็นหมื่นรายการ
นับหมื่นรายการ
ครับ
ในสินค้า5หมวดไม่ว่าจะเป็นอุปโภคบริโภคนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของความงามก็คือเครื่องสำอางนะครับหรือเรื่องของเกษตร
อ่า ครับ
แล้วก็เรื่องของประกัน นะครับแล้วก็อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเรื่องของรถยนต์อะไรแล้วก็มีอุปกรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นความหลากหลายของสินค้าในแง่ของ
เออ
Product นี่ชัดเจนในเรื่องของตัว pricing เนี่ยเรากำหนดชัดเจนนะครับว่าคนอื่นขายอะไรเราต้องขายแต่เราจะขายถูกกว่าครับ
เกี่ยวเรื่องราคา อ่า
ราคาเนี่ยเราจะขายถูกกว่าแต่เราถ้าบางตัวคนอื่นไม่มีเราก็จะขายแพงกว่าแต่คุ้มกว่า
ครับ อืม
ให้ผลตอบแทนที่มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกำหนดราคายุทธศาสตร์เรื่องราคาเราชัดเจนเรื่องโปรโมชั่นเนี่ยอย่างจอยคอยนี่ก็มีชัดเจนนะครับ
ครับ อืม
มีโปรโมชั่นทุกปีปีละหลายๆครั้งไปต่างประเทศ
อืม
นะครับแล้วมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกนะครับ เราก็ไปเที่ยวกันมาเยอะแยะนะฮะ
ไอ้โปรโมชั่นของจอยคอยนี่ไม่ใช่นึกอยากจะโปรก็โปร
ไม่ใช่ครับ
วาง step ไว้เลย
วางไว้เลยครับ
ล่วงหน้าไปเลย
2 เดือนไปเที่ยวไหน2 เดือนไปเที่ยวไหนนะครับปีอย่างน้อย5ทริปนะครับแล้วอะไรอีกครับเรื่องของเพจเรื่องสถานที่วันนี้เราเองก็กำหนดชัดเจนว่าช่องทางการขายของเราไม่ใช่แค่ขายตรงนะครับยังเป็นขายส่งค้าปลีกด้วยนะฮะแล้วก็ยัง
เออ อ่า ครับ ครับ รวมอยู่ในที่เดียวกัน
มีเรื่องของสถานที่นะครับสถานที่นี่เพจก็โชว์ภาพนี้นิดหนึ่งก็คือว่าวันนี้จอยคอยเองก็มีสาขาที่ออกแบบไว้ที่เริ่มกำลังสร้างอยู่นะครับก่อนหน้านี้จอยคอยก็มีสาขาอยู่แล้วอาจจะเป็นตึกแถวบ้าง
อ่า ครับ อ่า
บางทำเลอาจจะยังไม่สวยงามบ้าง วันนี้จอยคอยก็ซื้อที่ในช่องทางที่บอกว่านอกจากเป็นค้าปลีกค้าส่งขายตรงแล้วเนี่ยเราก็ยังมีสถานที่ของเราเองที่กำลังอาจจะสร้างนะครับแล้วบางสาขาสร้างไปแล้วอย่างเช่นขอนแก่นลงเข็มไปแล้วหาดใหญ่กำลังจะตอกเข็มนะครับ
ครับ
แล้วก็สาขาอื่นๆเนี่ยนับ10จังหวัดนะฮะที่กำลังสร้างอยู่นะครับที่จะขึ้นพร้อมๆกันทั่วประเทศไทย
อืมอืม ครับ อันนี้ไม่รวมของเก่าที่มีอยู่แล้ว
ไม่รวมของเก่า
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่เราจะสร้างเนื้อที่ประมาณ 2-3 ไร่ในแต่ละที่
ก็คือใหญ่หน่อย
ใหญ่หน่อย
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ติดถนนใหญ่ใกล้ๆห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะบิ๊กซีโรตัสเนี่ยแหละครับ
กลางเมืองแหละพูดถึง
กลางเมืองแหละนะฮะ
ครับอ่า
แล้วก็กำหนดตัวเองชัดเจนว่าโดยสัดส่วนของพื้นที่เนี่ยเนื้อที่เป็นพันตารางเมตรเนี่ยชั้นล่างก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ
ครับ
ชั้นบนก็จะเป็นห้องฝึกอบรมสถานที่ฝึกอบรมเพราะฉะนั้นในแง่ของ 7P ที่ผมพูดเมื่อครู่ว่า เรามีเรื่องของสถานที่แล้วเนี่ย ช่องทางแล้วเนี่ยเรามีสถานที่แล้วเนี่ยที่ปูพรมทั่วประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็น e-wallet ก็คือให้คนเนี่ยไปขายเองด้วยในสถานที่ต่างๆในทุกๆที่เพราะฉะนั้นถ้าสมาชิกวันนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณราวๆ500 Account ที่เปิดระบบ e-wallet นั่นหมายว่าเขากระจายไปเป็น500 สาขาแล้ว
ครับ
ในการที่จะใช้ส่วนกลางศูนย์กลางที่เป็นสาขาใหญ่เนี่ยแล้วก็กระจายออกไปตามตำบลตามอำเภอ
ครับ
นะครับในเดียวกันเนี่ยนะครับในสินค้านะครับเราก็มีความหลากหลายแล้วเนี่ยที่เห็นนะอย่างการจัดซื้อเวลาจัดงานเอ็กซ์โปขายสินค้าก็สามารถวางระบบเนี่ยคำว่า process เรื่องของ
ฮะ
process เราก็มีกระบวนการในการซื้อการขายและก็ฝึกอบรมด้วยในสถานที่เดียวกัน
ครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของตัวคนที่เราฝึกมาอย่าง staff เนี่ยนะทุกคนจะมีความเชี่ยวชาญชำนาญในการขายรู้ระบบไม่ต่างอะไรกับ Modern Trade
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีสถานที่ที่เราออกแบบไว้เนี่ยที่มันมีรูปลักษณ์ที่มันดูแล้วชวนน่าเข้าไปใช้บริการสะดวกเห็นไหมนี่คือสินค้าของจอยคอยทั้งหมดนะฮะ
ครับดีไซน์ทันสมัยไปฮะ
นะครับ จัด shelf นะนี่เป็น
ฮะ
House Brand เลยเป็นเอา Joy Wash นะครับเป็นผงซักฟอกที่ขายดี
แบบห้างใหญ่เลยเหรอ
ครับ
ฮะ
เราจัดอย่างนี้เลยนะครับนี่คือสินค้าที่เราจัดอยู่ในระบบของเราน้ำแร่เอยเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสินค้าโปรโมชั่นเนี่ยนะนี่เราจัดอย่างนี้เลยนะครับ
เออ ไอโครงสร้างแบบนี้เนี่ยคือทางบริษัทเองเนี่ยหมายถึงบริษัทแม่เนี่ยเป็นคนลงทุนเอง
นะ เป็นคนทำเอง
ลงทุนเองทั้งหมดที่ดินด้วย
นะครับ ลงเองทั้งหมดที่ดินด้วย
อ่า
วันนี้จอยคอยลงทุนเฉพาะที่ดินเนี่ยซื้อไปแล้ว300
ครับ
ล้าน
เฉพาะที่ดินเปล่าๆเนี่ยนะ
ครับไม่รวมค่าก่อสร้างที่จะต้องลงทุนอีกนับพันล้าน
ครับ ทยอยไปเรื่อยๆ
ทยอยไปเรื่อยๆ
อืม
นะฮะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จับต้องได้จริงว่า เราทำจริงแล้วก็ทำมาแล้วนะครับวางยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ชัดเจนว่าเราจะทำอะไรนะฮะนี่คือภาพโดยรวมที่เห็นว่าทุกสถานที่ที่เรามีก็จะมีสินค้าหลากหลายนะฮะโชว์ให้เห็นว่าเราขายอะไรบ้างนะฮะ
ครับ อ่า
แล้วก็มีสินค้านับหมื่นรายการจริงนะครับนี่คือภาพลักษณ์โดยรวมที่ต้องบอกว่าวันนี้จอยคอยเนี่ยสามารถจับต้องได้
ครับ อืม
จากสถานที่ที่ดูแล้วเข้าไปชวนแล้วน่าใช้บริการ
ครับ
สถานที่ที่มันพร้อมมีการฝึกอบรม
ครับ
คนก็เก่งเพราะมีการอบรม
ครับ
แล้วโดยรวมแล้วเนี่ยโดยความหลากหลายของตัวระบบสามารถทำให้ทุกคนสำเร็จโดยไม่ยากเลย
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้ชมฮะผมจะมาถามทิ่มแทงใจดำของดร.สมชายไปเลยดีกว่าว่า ลงทุนไปทำไม เพราะบริษัทเครือข่ายขายตรงส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทั้งหมดนะส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยลงทุนกันหรอกก็จะให้พวกผู้นำหรือแม่ทีมหรือนักลงทุนเป็นคนลงทุนแต่งานนี้ดร.สมชายหมายถึงเจ้าของบริษัทจอยคอยเป็นคนลงทุนเองมากขนาดนี้เพื่ออะไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส